ฮาโลวีนนี้อยากเจอผีให้ไปบ้านร้าง แต่ถ้าไม่อยากอ้างว้างให้มากับเรา True dtac เติมความสุขต้อนรับเทศกาลแห่งปี Happy Halloween Happier Together
Wow.
เน็ตเร็วแรง ผีไม่หลอกน้องหรอก นอกจากจะได้กรี๊ดสุดเสียงแล้ว ยังได้แต่งหน้าฟรีแบบสวยหวีดสยอง และมี Tattoo H-Man ติดตัวกลับบ้านไปด้วย บอกแล้วไม่อ้างว้างแน่นอน แล้วพบกับความสุขที่ True dtac พร้อมจัดเต็มให้ลูกค้าในกิจกรรมต่อไป สุขยิ่งกว่าเมื่อมีกันและกัน